สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 47 47 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 95 95 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 395 395 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า